ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่ากำลังใจ อาจจะมีในบางครั้งฉันเริ่มท้อ จะเดินต่อก็หมดพลังจะก้าวขา แม้กำลังใจจะมีใครให้เรามา แต่ทว่าความแข็งแกร่งในใจให้สร้างเอง ชีวิตที่ต้องก้าวเดินไปข้างหน้า เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั้น แม้เราจะต้องพบเจออุปสรรคปัญหาและขวางหนามมากมาย ที่อาจจะผ่านทำให้เราต้องหยุดชะงักบ้าง ต้องชะลอช้าลงไปบ้าง แต่นั่นก็เป็นเพียงเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ที่ชีวิตเราและทุกๆชีวิตจะต้องพบเจอกัน ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้า ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าจิตใจของเราจะต้องเข้มแข็ง ต้องลงแรงกายแรงใจ จนอาจจะมีบางครั้งที่เราอ่อนล้าลงไปบ้าง เพราะฉะนั้นแล้ว กำลังใจจากคนรอบข้างจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเรา หรือในบางครั้งแล้วกำลังใจเราก็สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวของเราเองเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ความเข้มแข็งของจิตใจของเราจะต้องคงอยู่ตลอดด้วย มิฉะนั้นแล้วงานที่เราสรรสร้างขึ้นมาก็จะ ต้องล้มเหลวไม่เป็นท่าได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ความแข็งแกร่งในจิตใจของเรา เราต้องเป็นผู้เสริมสร้างขึ้นมาเอง ไม่สามารถที่จะพึ่งพาคนอื่นได้ เพราะคนอื่นก็ให้ได้แค่กำลังใจ เช่น พูดให้กำลังใจ แต่ความแข็งแกร่งในจิตใจของเรา เราจะต้องเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะ จะบอกให้ กำลังใจไม่สำคัญมากหรือน้อย มีเต็มร้อยหรือน้อยนิดไม่ผิดหวัง กำลังใจที่มีให้ได้เพิ่มพลัง เป็นความหวังของชีวิตคิดไตร่ตรอง ใจของเราต้องเข้มแข็งกันสักหน่อย จงเรียกร้องตัวเองบ่อยๆ ไม่เสียของ อาจทำได้ไม่เต็มที่แต่ต้องลอง มองให้เป็นธรรมดากล้าเดินไป เหนื่อยแค่ไหนไม่เป็นไรใจต้องสู้ ชีวิตนี้อยู่บนโลกต้องมีความหมาย อย่าเกิดมาแบบไร้ค่าน่าเสียดาย เพราะชีวิตมีความหมายไม่ธรรมดา จงศรัทธารู้คุณค่าของชีวิต อย่าได้คิดจะท้อถอยมันด้อยค่า ทำตอนนี้ให้เต็มที่เป็นธรรมดา ไม่ ในไม่นานกำลังใจจะมาเอง ทำจนเคยเป็นนิจนติดเป็นนิสัย และชีวิตจะเปลี่ยนไปให้ได้เห็น จากลุ่มลุ่มดอนดอนไม่กระฉับกระเฉง เจริญก้าวหน้าอย่างโดดเด่นไม่แพ้ใคร ใจศรัทธาอย่าละทิ้งไม่สิ้นหวัง ต้องมุ่งมั่นมุ่งทอฝันที่หวังไว้ แม้ชีวิตเราจะไม่มีเหมือนเท่าใคร จงพอใจกับในสิ่งที่ตนมี เพราะของฟรีนั้นไม่มีอยู่บนโลก สร้างประโยชน์จากจิตศรัทธาในจุดนี้ อนาคตจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันอีกที เพียงตอนนี้ไม่ทิ้งฝันดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านเทอญเจริญพร